สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ศูนย์กลางสำคัญในการสนับสนุนทุกภารกิจของมหาวิทยาลัย แบ่งออกเป็น ห้า กอง หนึ่ง โครงการจัดตั้ง โดยมีนางสาวประนอมหานจริง เป็นผู้อำนวยการ และมีกองงานสำคัญภายใต้การดูแล ได้แก่ กองกลาง กองพัฒนานักศึกษา กองนโยบายและแผน กองบริการการศึกษา กองบริหารงานบุคคล และโครงการจัดตั้งกองคลัง วิสัยทัศน์ สำนักงานอธิการบดี เป็นองค์กรที่นำการเปลี่ยนแปลงด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่ความเป็นเลิศด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาที่ยั่งยืน พันธกิจสำนักงานอธิการบดี มีการพัฒนาระบบบริหารจัดการตามพันธกิจโดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งมีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีความรู้ ทักษะ และสมรรถนะที่จำเป็นในการปฏิบัติงาน ตลอดจนมีการยกระดับคุณภาพการให้บริการที่ตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ กองกลาง หัวใจบริการและขับเคลื่อนนวัตกรรม ภายใต้การบริหารงานของนายอำพลกฤษปาน มุ่งมั่นให้บริการทุกด้านอย่างเต็มระบบด้วยจิตบริการ เพื่อความพึงพอใจสูงสุดของผู้ใช้บริการ หน่วยงานหลักที่สนับสนุนภารกิจของกองกลาง ได้แก่ งานสภามหาวิทยาลัยและเลขานุการผู้บริหาร งานภาพลักษณ์และสื่อสารองค์กร งานอาคารสถานที่และงานบริหารกลาง กองกลาง พร้อมดูแลและลงพื้นที่ปรับสภาพสิ่งแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัย สอดส่องดูแลสาธารณูปโภคทั้งสามส่วนของมหาวิทยาลัย รวมทั้งมีการขับเคลื่อนโครงการยกระดับสู่การเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสีเขียวนำพามหาวิทยาลัยสู่อันดับต้นๆในระดับประเทศและระดับสากล กองกลางยังส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัย เป็นศูนย์กลางของข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัย โดยทีมงานได้นำเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาและเผยแพร่ข่าวสารผ่านสื่อทุกประเภท กองนโยบายและแผน บริหารงานโดยนางเอ็มอ่อนกมลวรเดช มีภารกิจหลักในการขับเคลื่อน และประสานนโยบายสู่การปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรฐานองค์กร โดยมี สาม หน่วยงานภายใน ได้แก่ งานประกันคุณภาพการศึกษาและมาตรฐานองค์กร งานนโยบายและยุทธศาสตร์ และงานงบประมาณ ผลงานโดดเด่น คือการยกระดับคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตร โดยมีการยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยเกณฑ์ เอ ยู เอ็น คิว เอ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกหลักสูตร อีกทั้งในระดับคณะ สำนัก และสถาบัน ก็ได้มีการยกระดับคุณภาพด้วยเกณฑ์คุณภาพการศึกษา เพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ หรือ เอส พี อี ซี ซึ่งทุกหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย จะได้รับการประเมินด้วย เอส พี อี ซี ทั้งหมด นอกจากนี้ยังได้นำตัวชี้วัดจากกลุ่มสถาบันมาเป็นส่วนหนึ่งของการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน และเชื่อมโยงกับการจัดทำคำรับรองการปฏิบัติราชการของมหาวิทยาลัย กองนโยบายและแผนได้พัฒนารูปแบบการติดตามงานแบบโคชชิ่งซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการที่มีคุณภาพในการพัฒนาความรู้ตามเกณฑ์และสร้างระบบสารสนเทศในการบริหารงบประมาณทั้งระบบอำนวยความสะดวกในการเบิกจ่ายงบประมาณและระบบคำขอตั้งงบประมาณรายจ่ายซึ่งทั้งหมดอยู่ภายใต้ระบบ ไอ เอ็ม ไอ เอส พี เอส อาร์ ยู ของมหาวิทยาลัย กองพัฒนานักศึกษาสร้างบัณฑิตวิศวกรสังคม โดยมีดร.ศิริลักษณ์วงศ์ประสิทธิ์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสนับสนุนภารกิจผ่านสามหน่วยงานได้แก่งานส่งเสริมอาชีพและศิษย์เก่างานพัฒนาทักษะชีวิตและงานบริการและสวัสดิการนักศึกษาเน้นส่งเสริมการจัดกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ให้แก่นักศึกษาอย่างเหมาะสมและครบถ้วนเพื่อพัฒนานักศึกษาให้มีความพร้อมด้านสติปัญญาและคุณธรรมจริยธรรมสู่การเป็นบัณฑิตพร้อมใช้มุ่งมั่นที่จะหล่อหลอมนักศึกษาให้มีคุณลักษณะและทักษะการเป็นวิศวกรสังคมโดยมีเป้าหมายให้ทุกภาคส่วนของมหาวิทยาลัยรู้จักเข้าใจและผ่านประสบการณ์ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมจึงมีการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการวิศวกรสังคมอย่างต่อเนื่องโดยในทุกกิจกรรมจะมีการสอดแทรก สี่ ทักษะและ ห้า เครื่องมือของวิศวกรสังคมมุ่งหวังให้เกิดวิศวกรสังคมที่สามารถนำทักษะความรู้และกระบวนการไปใช้แก้ปัญหาตลอดจนสร้างนวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของคนในชุมชนได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีความโดดเด่นด้านการให้บริการการใช้ชีวิตของนักศึกษาจะมีความง่ายขึ้นผ่านแอปพลิเคชันที่ทันสมัยตอกย้ำความภาคภูมิใจของการเป็นมหาวิทยาลัยกลุ่มสองโดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนาระบบให้มีบริการประเมินสุขภาวะพร้อมระบบส่งต่อดูแลผ่านอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการจิตอาสาบริจาคโลหิตจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สี่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการส่งมอบโลหิตให้แก่สังคม หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ซีซี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีเป้าหมาย หนึ่งล้านสามแสน ซีซี เพื่อมอบให้แก่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลพุทธชินราชโครงการนักศึกษาทำงานระหว่างเรียนโดยเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาที่ต้องการหารายได้เสริมทาสีสนามกีฬาและทาสีเส้นจราจรภายในบริเวณอาคารต่างๆของมหาวิทยาลัยและกองพัฒนานักศึกษาสำรวจความคิดเห็นและความต้องการของประชาคมนักศึกษาออกเป็นข้อบังคับของมหาวิทยาลัยเรื่องการแต่งกายปลดล็อก แอล จี บี ที คิว พลัส และสนับสนุนนโยบาย One Chill Day กองบริการการศึกษายกระดับการบริการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้บริหารงานโดยนางสาวจุฑามาศชัญญาพิเชษฐ์มีสามหน่วยงานสนับสนุนภารกิจหลักได้แก่งานรับเข้าทะเบียนและประมวลผลการศึกษางานพัฒนาคุณภาพและจัดการเรียนรู้งานพัฒนาหลักสูตรและจัดการเรียนการสอน กองบริการการศึกษาให้บริการแก่นักศึกษาควบคู่ไปกับการพัฒนากระบวนการต่างๆเพื่ออำนวยประโยชน์ต่อนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบตรวจสอบการสมัครเข้าศึกษาซึ่งจะช่วยให้ผู้สมัครสามารถติดตามสถานะของตนเองในการสมัครได้อย่างง่ายดายสะดวกและรวดเร็วผ่านระบบออนไลน์จากเดิมที่ต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่โดยตรงช่วยลดภาระงานของเจ้าหน้าที่และเพิ่มความมั่นใจแก่ผู้สมัครจึงส่งผลให้มีผู้สมัครเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักศึกษาใหม่จำนวนกว่า สี่พันหกร้อย คน นอกจากนี้ยังได้พัฒนาระบบบันทึกแผนการศึกษาตลอดหลักสูตรเพื่ออำนวยความสะดวกแก่อาจารย์แทนการจัดทำในรูปแบบเอกสารจำนวนมากแบบเดิมกองบริการการศึกษามุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการศึกษาด้วยความถูกต้องทันสมัยรวดเร็วและสร้างระบบบริการเพื่อความพึงพอใจแก่ผู้ใช้บริการมากที่สุดกองบริหารงานบุคคลเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรบริหารงานโดยนายมนนิรันดร์ประสิทธิผลยึดมั่นในหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลให้บริการที่รวดเร็วถูกต้องเสมอภาคด้วยระบบฐานข้อมูลอันทันสมัยมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้งานอย่างเป็นระบบโครงสร้างภายในแบ่งออกเป็นงานพัฒนาทรัพยากรมนุษย์งานอัตรากำลังและสวัสดิการงานวินัยและนิติการพัฒนากระบวนการสรรหาบุคลากรของมหาวิทยาลัยผ่านระบบออนไลน์มีการวางแผนพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบโดยการร่วมจัดทำแผนบุคลากรประจำปีรวมถึงมีการกำหนดแนวทางพัฒนาบุคลากรเพื่อขอตำแหน่งที่สูงขึ้นทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนนอกจากนี้การประเมินผลการทำงานของบุคลากร มีการจัดฝึกอบรมพัฒนาทักษะ Upskill ให้แก่บุคลากรอย่างต่อเนื่องและจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูบุคลากรดีเด่นในด้านต่างๆเพื่อให้เกิดขวัญกำลังใจและความผูกพันต่อมหาวิทยาลัยผลงานเด่นคือการเปิดช่องทางให้บุคลากรทุกคนสามารถรายงานข้อร้องเรียนต่างๆส่งตรงถึงอธิการบดีผ่านระบบออนไลน์กำนันพิบูลบนเว็บไซต์มหาวิทยาลัย โครงการจัดตั้งกองคลังบริหารงบประมาณอย่างโปร่งใสโดยมีนายเจนคันทะรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการมีสามหน่วยงานสนับสนุนภารกิจได้แก่งานการเงินงานบัญชีและงานพัสดุโครงการจัดตั้งกองคลังตอบสนองเป้าหมายการบริหารด้านการเงินภาครัฐด้วยภารกิจดังกล่าวจึงเป็นที่มาของโครงการกองคลังสัญจรเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบและแนวทางการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีและพัสดุให้ถูกต้องโดยมีการลงพื้นที่ทุกหน่วยงานเพื่อแชร์ประสบการณ์และพัฒนางานซึ่งกันและกันโดยได้เรียนเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาจากคลังจังหวัดพิษณุโลกและสำนักงานคลังเขตหกพิษณุโลกมาถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามระเบียบอย่างเคร่งครัดสำหรับงานบัญชีได้ผ่านการตรวจสอบรายงานการเงินจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินโดยปัจจุบันดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้ในส่วนของงานพัสดุดำเนินการตามภารกิจสำคัญและมีนโยบายนำพัสดุที่ชำรุดมาทำการซ่อมแซมและนำไปใช้ประโยชน์ต่ออย่างคุ้มค่า รวมทั้งมีการถ่ายโอนให้แก่สถานศึกษาต่างๆ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อด้านการศึกษา ภารกิจที่หลากหลายของหน่วยงานต่างๆ ภายใต้สำนักงานอธิการบดี ล้วนเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัย ให้ก้าวไปตามเป้าหมาย โดยมีแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาสำนักงานอธิการบดี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นกรอบแนวคิดสำคัญในการกำหนดทิศทางอย่างชัดเจน เพื่อส่งเสริมให้มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการพัฒนาเทคโนโลยี และส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมสู่สังคมอย่างแท้จริง